ครับตอนนี้ผมกำลังขึ้น เส้นทางขึ้นเขานิดนึงนะครับจากวัด ตัววัดภูยอดรวยนะครับ
เจ้ามีโชคมีลาภเด้อลูกเอ้ย
สาธุ
เอ อผู้ที่มี
ก็ได้อานิสงส์ของการถวายดินนะคะ หรือที่ดินนะคะ
วันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับได้ ไปทำบุญใกล้บ้านนะครับ อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีครับโดยปลายทางของผมจะเป็นวัดภูยอดรวยนะครับตำบลนาเลินอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีครับซึ่งผมออกจากตรงวงเวียนใหญ่ของศรีเมืองใหม่ครับมุ่งตรงไปที่บ้านฟ้าหวนนะครับแล้วก็มุ่งหน้า ไป ถึงบ้านนาเลินนะครับซึ่งตรงบ้านนาเลินผมจะลองแวะดูปางอุ่งเขาบอกว่าที่นาเลินจะมีอ่างเก็บน้ำที่มีบรรยากาศสวยงามอีกแห่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลอง แวะเก็บบรรยากาศสวยๆตรงนั้นดูนะครับ ครับก่อนที่จะไปวัดภูยอดรวยนะครับเดี๋ยวเรามาแวะชมบรรยากาศสวยๆนะครับอ่างเก็บน้ำที่บ้านนาเลินนะฮะตำบลนาเลินอำเภอศรีเมืองใหม่ดูตรงนี้หลายๆคนนะครับกล่าวถึงว่ามีบรรยากาศที่สวยงามนะไม่ว่าจะเป็นตรงอ่างเก็บน้ำรวมไปถึงทิวเขาฝั่งตรงข้ามนะครับผมก็ว่ามันโอเคนะฟินดีเหมือนกันนะครับมองไกลๆรู้สึกสบายตาและก็มีความสุขในใจอีกด้วยหลังจากแวะชมบรรยากาศริมอ่างเก็บน้ำนะครับเราก็ต้องรีบไป ภูยอดรวยนะครับจุดหมายปลายทางของเราที่นั่นเดี๋ยวจะค่ำก่อนนะครับ ครับทุกช่วงของเส้นทางนะครับจะมีป้ายบอกตลอดทางนะฮะแต่ผมก็อาศัย Siri หรือ Google นะครับบอกทางเหมือนกันนะก็กลัวหลงนะนะครับพอเลี้ยวเข้ามานะครับจากป้ายที่บอกว่าวัดภูยอดรวยนะก็จะเป็นถนนลูกลังและก็จะเจอตัววัดก่อนนั่นก็คือวัดภูยอดรวยนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในบริเวณวัดนะครับ พอถึงภายในบริเวณวัดนะฮะเราก็จะเจอลานจอดรถนะครับทางด้านซ้ายมือนะฮะถ้าท่านใดจะแวะชมบรรยากาศภายในวัดนะฮะก็จะมีศาลา ประเรียนหรือโบสถ์อะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจตรงนี้นะก็ถือว่าสวยมากนะหลังจากนั้นนะฮะเราค่อยขึ้นไป สักการะองค์พญานาคองค์ดำกันนะครับเดี๋ยวเดินทางกันไปต่อเลยครับผมใช้เส้นทางออกจากวัดเพื่อจะมุ่งหน้าไป ตรงจุด องค์พญานาค ประมาณสักหนึ่งกิโลเศษๆนะฮะก็จะเป็นทางดินทางลูกรังนะฮะสลับกันไปครับเดี๋ยวไปกันเลย ตอนนี้ผมอยู่ภายในวัดนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปดูองค์พญานาคองค์ดำกันนะครับแต่ต้องออกจากวัดไปอีกประมาณสักกิโลกว่าๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดภูยอดรวยนะครับ ตำบลนาเลิน อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับจังหวัดอุบลราชธานีครับเดี๋ยวเราลงไปเฮ้ยลงหรือขึ้นดิ <laughs> เดี๋ยวเราขึ้นไปดูอ่า สักการะพญานาคองค์ดำกันนะครับ เส้นทางก็น่าจะขึ้นเขานิดนึงนะครับ เดี๋ยวตามผมไปเลย ครับตอนนี้ผมกำลังขึ้น เส้นทางขึ้นเขานิดนึงนะครับจากวัด ตัววัดภูยอดรวยนะครับ แล้วเรากำลังจะเดินทางขึ้นไปอีกประมาณสัก กิโลกว่าๆนะฮะเพื่อไปดูแล้วก็สักการะองค์พญานาคองค์ดำกันนะครับ เส้นทางก็จะเป็นถนนลูกรังนะฮะมี หินคลุกโรยนิดนึงนะฮะ วังพญานาคใหญ่นะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับเดี๋ยวตามผมไปครับ เก็บค่าบริการลานจอดรถนะครับป่าชุมชนคันละยี่สิบบาทนะครับ พนักงานรอเก็บแล้วครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับค่าบริการยี่สิบบาท
อ๋อค่ะ มีค่ะ ค่าบริการด้วยค่ะ มาถึงแล้วนะคะวัดยอดรวยค่ะ
มาถึงแล้วนะครับ วัดยอดรวย
โอ้ มาท่านเดียวเหรอคะ
มาท่านเดียวผมเป็นคนที่นี่แต่ไม่เคยมาเลย
ขอบคุณค่ะ อ๋อค่ะ อุ้ยเดี๋ยวออกกล่องน้ำไหน <laughs> ขอบคุณนะคะเชิญเลยค่ะ
<laughs> ครับผมครับ
เชิญทำบุญเลยค่ะ
ทำบุญลานจอดรถตรงนี้
ให้สบายใจ ใช่ค่ะ
ครับผม
หมามาคนเดียวเนาะ
ครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณการกล่อง
ครับหลังจากเก็บ ค่าบริการนะครับลานจอดรถของป่าชุมชนแล้วนะครับเราก็หาที่จอดรถตามสะดวกนะครับ เอาที่ล่มๆสักหน่อย ตรงนี้เลยแล้วกัน พอจอดรถเสร็จนะครับ ผมมองเห็นกวางพอดีหลายตัวเลยนะฮะ ก็เลยเดินไปดูน้องกวางก่อนแล้วกันนะครับว่า มีอยู่กี่ตัวนะครับ และมีความสวยงามและน่ารักขนาดไหนนะฮะ ผมก็เดินดูบรรยากาศโดยรอบนะฮะของน้องกวางซึ่งอยู่ในกรง ทางวัดได้จัด ไว้ แล้วก็มีพื้นที่ที่กว้างขวางนะฮะ รวมไปถึงจะมีเรื่องราวของการให้บริการอาหารนะครับ โดยที่ให้นักท่องเที่ยว หยอดค่าบำรุง อาหารให้น้องกวางนะครับ เพื่อเลี้ยงน้องกวางแล้วก็เป็นรายได้ของวัดไปด้วยนะครับ
ก็จะเป็นอาหารสำหรับ ให้กวางนะครับ ก็จะมีกล้วยมี กล้วยแล้วก็มีอาหารเม็ด
สิบบาท
ครับ สิบบาท
กล้วย
พอชมน้องกวางเสร็จนะฮะ ผมก็เดินไปเจอ เครื่องสักการะองค์พญานาคพอดีเลย
สวัสดีครับ ตัวนี้คือบาสีบ่ครับ
ใช่ค่ะใบสีไหว้ปู่ ใบสีสด
ไหว้ปู่ก็คือ มันต่างกันยังไงสี
ก็ อ๋อตัวนี้ใบลานค่ะตัวนี้เป็นใบตองใบตองตานีกับใบลาน
อ๋อ ตัวนี้ใบตองนี่ใบลาน
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วต่างกันไหมว่าอ่าใบลานหมายถึงอะไรใบตองหมายถึงอะไร
ก็ใบลานก็ ก็ศักดิ์สิทธิ์ไงคะ ใบลานก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันกับใบตองตานีใบลานนี่คือที่เขาไปทำพระไตรปิฎกอะ
อ๋อ
ที่เขียนคัมภีร์สมัยก่อน
ครับ
ก็เลยเอามาทำใบ ลองทำใบสีลองดูเอ้าสวย
อ๋อชุดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ร้อยเก้าเก้าตัวนี้ สองห้าเก้าค่ะ
ใบลานร้อยเก้าเก้า
แล้วก็จะมีห้าเสียน
ถ้าเป็นใบตองนี่เท่าไหร่นะ
สองห้าเก้าค่ะ
สองห้าเก้า
ถ้ามีถ้ามี ขันหมากเบง
อ๋อมีมีมีตัวนี้จะเป็นขันหมักเบงโทษ
ล้อมล้อมล้อมใบสี จะเป็นค่ะ
อ๋อจะมีขันหมักเบงตรงนี้
จะเป็นนาคล้อนาคเกี้ยวใบสี
เพื่อใบสี
แต่ถ้าเป็นอีกห้าเสียนก็จะเป็นราคาหนึ่ง
อ๋อ
ห้าเสียนองค์ดำ
องค์ดำก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งครับ
ค่ะตอนนี้คือยังไม่ได้ขึ้นห้าเสียน
อ๋อครับผม
ค่ะ
ของบ่หลาย
ครับทางขึ้นก็จะมีเขาเรียกอะไร สินค้าพื้นเมือง
ก็สิมีเป็น
ครับกะซิมีบักบก
ค่ะ
บักบกเนาะ
ค่ะ อันนี้ขามป้อม
มะขามป้อมมะขามป้อมขึ้นหน่วยใหญ่จัง
ขามป้อมเขาเจ้าเป็น เป็นพันธุ์ของเจ้า
อ๋อเป็นเป็นพันธุ์ลูกใหญ่
ค่ะ
หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองอ๋อแล้วนี่อันนี้เม็ดหน่อไม้
หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ถุงค่ะ
หน่อไม้สกถุงนี่คือหน่อไม้ดองปิ๊บนั่นบ่
สิ บ่ค่ะเขา
แบบใด
เขาสิต้ม บางคนเขาก็สินึ่ง บางคนเขาก็สิต้มทั้งถุงแล้วก็มาหั่น
อ๋อ
อันนี้กินข้ามปีได้
ก็เป็นการถนอมอาหาร
ค่ะ
เนาะแม่นครับ
ค่ะ
ยี่สิบบาท มะขามป้อม
ตัว ตัวมะขามป้อมนี่ถุงใหญ่ห้าสิบห้าสิบ
ถุงใหญ่ห้าสิบถุงใหญ่ห้าสิบ
อันนี้ อันนี้ก็ห้าสิบ
ผักบกเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบคือกัน
ผักบกก็ห้าสิบ
อันนี้ซาวบาท
อัลมอนด์ อัลมอนด์เหล้า
แซ่บค่ะ
<laughs> ตัวนี้เศร้าบาท
เดี๋ยวก็หมดแล้วนาน
อันนี้ถุงเท่าไหร่นี่
อันนี้ อั่น ซื้อต่อเขามาก็เอามาออกกำไร คู่ คู่ละห้าสิบค่ะ
คู่ละห้าสิบบาทอ่าเป็นการถนอมอาหาร
ค่ะ
หน่อไม้อันนี้ก็หน่อไม้ป่ะเนี่ย
ค่ะ หน่อไม้มันสิเป็นหน่อไม้ไอ้เคี่ยน
อ๋อเอาไว้เอาไว้เอาไว้ซุปเนาะ
เขา เขาเอือบ ค่ะ เขาเอือบไว้มันกินได้โดน
อ๋อครับผม
ข้ามปีได้
กินข้ามปีบ่ต้องบ่ต้องแช่ตู้เย็น
บ่ค่ะ เอาไว้จั่งซี้เลยอันนี้ก็เราก็ห้อยไว้จั่งซี้เลย
อ๋อ ครับผมสินค้าพื้นเมืองนะครับ หน่อไม้
อันนี้เขาเอิ้นหน่อไม้ถุงแบบ
หน่อไม้ถุงหน่อไม้อ่าถนอมอาหารประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะ
ครับผม อันนี้เงียบเงียบ อ๋อ วันนี้หวยออก
เจ๊ทำให้คนเฒ่าก็มาเพราะว่าเป็นบริวาร
ย่าเฮ็ดหยังครับนี่
มาฝ่ายผูกแขนน้ำเพิ่นนี่เพิ่
โอ้ยแม่ผูกแขน
อ๋อ
นเว้าดีดีเลย
บอก
แม่นบ่ครับเอ้า
เก้าสิบปลายแล้วใหญ่
ย่ายเก้าสิบแล้วบ่
เออ มานั่งสิมา
ย่ายมาผูกแขนผูกแขนกับย่ายก่อน
แม่มาไกลๆแล้ว
สาธุสาธุ
ครับผม ผูกแขนกับย่ายก่อน
มาไกลๆแล้ว
ผมมาแต่สกลครับ
โอ้เมืองใหญ่เลย้
โอ ย
ครับผมมาแต่สกลแต่ผมเป็นคนศรีเมืองใหม่นี่แหละ
เออ
แต่บ่เคยมาจักเทื่อ
เออโอ้
<laughs> อ่ะ
บุญเนาะก็ฮอด
ครับผมสาธุ
เอาเบิ่งขัวนี่เอาเบิ่งขัว
แล้วเบื้องขวาเนาะเบื้องขวาคือข้างนี้ <laughs> ครับผม
เออ มาเด้อลูกเอ้ยแม่ใหญ่เฒ่าเด้อลูกเอ้ยแม่ใหญ่เฒ่าผูกแขนให้เด้อให้เจ้ามีโชคมีลาภเด้อลูกเอ้ย
สาธุ
เอ อผู้ที่มีโชคมีลาภมันจะมีเงินมีคำมันจะมั่งจะมีเจ้าดำเจ้าด้วยให้เจ้าได้อยู่ดีกินดีมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจเจ็บบ่ไหลไข้บ่เอาเด้อลูกเด้อให้เจ้าเอาแต่เงินแต่คำแต่มั่งแต่มีแต่ดำแต่ด้วยด้วยเด้อลูกเอ้ยมาเด้อขวัญเด้อให้ขวัญมาขัวขวัญอยู่ให้มาอยู่เหนืออยู่ขิงลูกหลานผู้ข้าให้ลูกหลานผู้ข้าอยู่ดีมีแห้งตลอดเดือนตลอดปีตลอดศาสตร์เด้อทำการทำงานให้ลาภให้เดินเงินเดือนขึ้นเป็นขันเป็นขันค้าขายง่ายมือขายปันเทน้ำเททาขายเอาแต่เงินแต่คำแต่มั่งแต่มีแต่ดำแต่รวยตึกงวยร้อยเบอร์ใดดานพันดานเป็น
พระสงฆ์รักสมรักษา
เศรษฐีมีเด้อลูกเด้อรวยรวยรวย
สาธุนะครับ ครับสาธุ
อืมเพิ่น
คุณยายครับ
มาหาปลูก
เออ
ครับผมนี่คาค่าย คาค่ายให้ยายสา
เออ
ธุ ยายก็แข็งแรงแข็งแรงเด้อ ครับ ตอนเด็กก็เก้าตอนเด็กก็ปีนี้
เอาสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ดอีกสามปี พอร้อย
อย่าไปถามมันได้เลย
เออ ยายบ่เมื่อยบ่
อันเขาเขาก็บ่เมื่อยมันนั่งปวดน้ำเอวปวดแอว
บ่ แข็งแรงอยู่เนาะ
ใหญ่โอ้เอาอีกไม่ยังฝ่ายเขาใหญ่
จ้า
เออครับผมเอาสาธุยายก็แข็งแรงแข็งแรง
เออ
ครับ
รับพรจากคุณยายเสร็จนะฮะเราก็เดินต่อไปด้านใน
ตลอดเส้นทางครับก็จะมีสินค้าพื้นเมืองครับ ไว้จำหน่ายไม่ว่าจะเป็นกระบอกนะครับ
จ้ากระบอกจ้า
ครับหมักบกอัลมอนด์ลาว
เออกระกอยกอยจากนี้น้องไม้
อันนี้กอยบ่ โอ้กอยยังมีอยู่บ่นานี่นะ
ย่างจ้ะ
อ๋อครับนี่ก็กอย
โอ้ยชุดประท่านน่าเดินนั่นนี่
ถุงเจ้าบาทป่ะนี่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท อันนี้ก็ห้าสิบเนาะ
จ้าจ้า
ถุงใหญ่นี่ร้อยหนึ่งบ่
จ้าจ้า
อ๋อครับ
ถุงใหญ่ร้อยหนึ่งจ้า
อันครัวแล้วเดี๋ยวที่นี่
พวกพวกแล้วยี่สิบบาท
อ๋อครัวแล้วนี่ยี่สิบบาทเศร้าบาทบ่ได้บ่
จ้า จ้าได้อยู่จ้าเก้าบาทกับห้าสิบด้วยจ้า
<laughs> ครับผมเดี๋ยวผมยางลงมาผมจะสิมาแวะเอาน้ำ
จ้าจ้า
ถ้าเป็นจะมาเสาร์อาทิตย์อาจจะสิพอคนอยู่ดอก น้ำเปล่าเครื่องดื่มลูกชิ้นจ้า
ครับตอนนี้ก็จะเป็นกาแฟเครื่องดื่มน้ำเปล่าแล้วก็ลูกชิ้น
ค่ะน้ำปั่น
มานี่บ่อดเลยเนาะมีวัดทุกอย่าง
แม่นค่ะไม่อดจ้า
เออบ่ต้องเตรียมหยังมาเอามาแต่เงิน
แม่นค่ะ
เนาะ
อึดแน่แต่เงินก็สัญญาณนี่แหละค่ะ
เอามาแต่เงินสัญญาณเนี่ยบ่ต้องมีเลย
แม่นค่ะสัญญาณไม่มีทุกเครือข่ายเลย
มอด ครับผม ทางนี้ไม่รับโอนนะครับ เพราะว่าไม่มีสัญญาณ ต้องพกเงินสดอย่างเดียว อันตบยุ่งอยู่บ่นะนั่งตบยุ่งอยู่บ่ช่วงนี้บ่มียุ่งให้ตบเนาะสิรับแล้ว วันศุกร์เนาะมื้ออื่นคนมื้ออื่นคนหลายบ่มื้ออื่นน่าสิมีเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะ อ๋อวันนี้หวยออกนะครับ ครับ นี่ก็ร้านขายกาแฟโบราณ ครับ ส้มตำไก่ย่าง ส้มตำตอนนี้ก็จะมีลอตเตอรี่ เหลือจุดเดียวนี่ล่ะ บอกพ่อขายชุดนี้แล้วก็เอาไม้ออกมาว่างบอก <laughs> นะครับ ก็วันนี้หวยออก
พอสำรวจสินค้าพื้นเมืองทั้งสองข้างทางเสร็จนะฮะ เราก็ไปถึงจุดบูชาเครื่องสักการะองค์พญานาค
จุดนี้จะเป็นจุด
ชุด
บูชา
บูชาชุดขอพร
ครับ ชุดชุดสักการะขอพรนะครับ
กับปู่องค์ดำ ใช่
ที่นี่ต้องเตรียมเงินสดมานะครับ ไม่สามารถรับโอนได้ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ใดๆทั้งสิ้น
ใช่
ครับผม
จากจุดบูชาเครื่องสักการะองค์พญานาคนะครับ ก็จะมี
ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยหลวงพ่อโตยอดรวยท่านพระอาจารย์และปู่ฤาษีตาไฟชัยที่ปู่องค์ดำจงปกปักรักษาคุ้มครองคุณรักษานะคะคำภูเมืองของครอบครัวนะคะ
จุด ให้บริจาคทำบุญนะครับ เพื่อสร้างศาลานะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปสักการะองค์พญานาค องค์ดำกันครับ
ให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้พ้นทุกข์พ้นปู่ฤาษีตาไฟอุทัยที่ปู่องค์ดำ
ครับพอได้เครื่องสักการะนะครับ
จงปกปักรักษาคุ้มครองคุณปรีชานะคะ
เราก็จะ เดินขึ้นไป
ของครอบครัวให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
สักการะองค์พญานาคนะเพื่อขอพรขอ
ขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยสิ่งอันตรายหายไปทันที
สิ่งที่เรากำลังปรารถนานะครับ มีอะไรก็ขอไปเยอะๆนะฮะจะสมหวังหรือไม่สมหวังก็แล้วแต่
ขอให้รวยทรัพย์รวยบารมี รวยความดีมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งรักษาพระคุ้มครองนะคะ
บุญวาสนาของแต่ละคนครับผม
ขอให้มีแต่คำว่ารวยๆตลอดไป ให้ได้เป็นเศรษฐีที่มหาเศรษฐีในเร็ววันนะคะ สาธุสาธุค่ะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ ก็ร่วมทำบุญนะคะ ซื้อดินถวายวัดภูยอดรวยนะคะ ก็ได้อานิสงส์มากนะคะ การของการถวายดินนะคะ หรือที่ดินนะคะ จะบังเกิดจากการได้ถวายดินหรือที่ดินนะคะ ซื้อดินถวายวัดภูยอดรวยนะคะหนึ่งร้อยบาทเช่นกันนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยหลวงพ่อโตยอดรวยท่านพระอาจารย์และปุรุษีตาบารมี รวยความดีมีแต่ความสุขความเจริญบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ ขอให้มีแต่คำว่ารวยๆตลอดไป ให้ได้เป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีในเร็ววันนะคะสารนัทนันนะคะโสภานะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ร่วมทำบุญซื้อดินถวายวัดภูยอดรวยนะคะ เด็กชายกันตพิษนะคะ คืนดีพร้อมครอบครัวนะคะยี่สิบบาท อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะของครอบครัวและคุณนัทนันนะคะ โสภาเด็กชายนันทพิษนะคะขัดคืนดีนะคะพร้อมครอบครัวไข้เจ็บขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้น ตาไฟอุทัยทิพย์ปู่องค์ดำนะคะ ให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครองนะคะอยู่เย็นเป็นสุขนะคะทำธุรกิจก็ให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ
หลังจากที่เราสักการะองค์พญานาคเสร็จนะครับ
คุณพ่อชื่ออย่างคะ
เราก็เดินหาจุด ขอพรนะครับ
คุณพ่อพี่โรจน์เนาะ
ขอเยอะๆนะครับ เผื่อจะได้พรเยอะๆ ได้บุญเยอะๆ แล้วก็ได้สิ่งดีๆ กลับมาเยอะๆนะครับ ก็พยายามที่จะ เป็นจุดยึดเหนี่ยวจิตใจนะฮะ ก็พูดถึงเรื่องศรัทธาและก็ความเชื่อ
ของการถวายดินนะคะหรือที่ดินนะคะ
ก็จะทำให้เรารู้สึกว่า
จะบังเกิดจากการ
เราสบายใจ นะครับ
ได้ถวายดินเพื่อสร้างวัดหรือสถานที่สำหรับปฏิบัติธรรมนะคะ
ครับ ถ้าหลายๆท่านมีโอกาสนะครับ
ได้อานิสงส์ทั้งหลายได้มาทำความดี
ผมอยากให้มา สักการะ
ทั้งการทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนานะคะ
องค์พญานาคนะครับ รวมไปถึง มาชม
เป็นต้นนะคะก็ร่วมทำบุญด้วยนะคะ
ความสวยงามและก็ความอลังการนะครับในการ
ทำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ
วิจิตรสร้างสรรค์องค์พญานาคองค์ดำนี้ขึ้นมานะครับ
ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นบุญกุศลย่อมสำเร็จ
ที่กลมกลืนไปกับธรรมชาติไปกับภูเขาหินนะฮะและก็ลวดลายต่างๆ
คุณสมยศนะคะโพสิรินะคะและ คุณกัน
รวมไปถึงสีสันที่
กันวดีนะคะ
ช่าง ได้
คุณบุตร
ลงสีให้กับองค์พญานาคองค์ดำแสนที่จะสวยงามและน่าเกรงขามมากนะครับ
สาธุค่ะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะ
ครับพอสักการะตามจุดต่างๆเสร็จแล้วนะฮะ จากนั้นเราก็เดินชมบริเวณโดยรอบนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจมีอะไรที่เราสามารถเก็บภาพไว้เพื่อเป็นความทรงจำและ
หายไปทันทีขอให้รวยทรัพย์รวยบารมี รวยความดีมีแต่ความสุขความเจริญบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ
เผยแพร่ความสวยงามให้กับหลายๆท่านได้ชมกันต่อไปด้วยครับ ครับและนี่คือบริเวณภายในของวัดภูยอดรวยนะครับ ด้านบนที่เป็น ที่สักการะองค์พญานาคองค์ดำนะครับผมพยายามเก็บภาพให้เยอะที่สุดนะครับเพื่อจะได้เป็นแนวทางให้หลายๆท่านเผื่อมีโอกาสตามรอยมานะครับสำคัญนะครับอย่าลืมเรื่องของเงินสดนะครับการพกเงินสดมาติดตัวนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการทำบุญและเรื่องของการจับจ่ายซื้อสินค้าพื้นเมืองที่มีขายบริเวณทางขึ้นทั้งสองข้างทางก่อนจะถึงจุดสักการะองค์พญานาคองค์ดำครับ
จุดนี้จะเป็นจุด ซื้อเสื้อ ที่ระลึกเหรอเป็น ยังไงบูชา อ๋อ ทำบุญสามร้อย ครับผม เสื้อบารมีปู่องค์ดำ ปู่ยอดรวยนะครับ ร่วมถมที่สร้างวัดสามร้อยด้วยเสื้อหนึ่งตัว ครับวันนี้ผมอยู่ที่ภูยอดรวยนะครับ อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งเป็น วัดที่น่ามาสักการะนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่อมดำนะครับแล้วก็บรรยากาศในวัด ที่ร่มรื่นนะครับรวมไปถึงเรื่องของ การศรัทธาในเรื่องของ องค์ฤาษีนะครับรวมไปถึงการศรัทธาในเรื่องขององค์พญานาคด้วยนะครับแล้วแวะมานะครับ วัดภูยอดรวยศรีเมืองใหม่ อุบลราชธานีครับ